สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับก็มาจาก คำถามและก็ขอคำแนะนำหรือข้อปรึกษาคำปรึกษาในเรื่องประเด็นของเรื่องของการจัดการน้ำก็คือการให้น้ำกับทุเรียนโดยเฉพาะเลยนะครับ คือผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าในไม้ผลแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีระบบรากที่แตกต่างกันคำถามอันเนื่องมาจากกรณีประเด็นคือท่านมีปริมาณน้ำอยู่ในปริมาณที่น้อย การที่น้ำมีปริมาณที่น้อยนี้เราก็มองในด้านของเอ่อผลตอบแทน คือส่วนหนึ่งเนี่ยทุเรียนมีส่วนที่ให้ผลผลิตอีกส่วนหนึ่งไม่มีผลผลิต ส่วนที่สองก็คือในลักษณะของปัจจุบันนะครับพี่น้องเกษตรกรก็จะได้รับความรู้ได้รับข้อมูลข่าวสารได้รับในส่วนของเทคนิคต่างๆรวมถึงข้อมูลทางวิชาการที่บรรดาครูบาอาจารย์ต่างๆก็พยายามที่จะศึกษาแล้วก็หาเป็นคำตอบให้เป็นวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจ อย่างเช่นประเด็นในเรื่องของการให้น้ำวิธีการให้น้ำการเปลี่ยนระบบน้ำการสร้างความชื้น สิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นวิทยาศาสตร์เพื่อหาคำตอบ แต่เราเองนั้นในฐานะที่เป็นชาวสวนเราจะต้องเอาคำตอบเหล่านั้นมาสู่การประยุกต์ใช้ เป็นเทคนิคปฏิบัติ เพราะฉะนั้นในบางท่านจึงตั้งเป็นประเด็นในคำถามที่ว่า หมอทุเรียน ตอนนี้น้ำมีปัญหาเริ่มมีปัญหาและเกรงว่าจะไม่พอ เราควรจะให้น้ำอย่างไร นั่นเป็นประเด็นคำถามเราจะเปลี่ยนระบบหัวน้ำได้หรือไม่เพราะว่า ในส่วนของบางครั้งนะครับเราเห็นข้อมูลทางวิชาการแล้วก็บอกว่าหัวน้ำชนิดนี้ดีประหยัดลดแรงงาน แล้วก็ให้ในเวลาที่เราไม่ต้องไปกังวลนัก หรือ ในส่วนของคุณสมบัติของหัวน้ำเหล่านั้น ประการต่อมาในส่วนของวิธีการเราจะต้องไปให้น้ำเพื่อไปเพิ่มความชื้นในสวนปรับ อุณหภูมิปรับความชื้นในแปลง ซึ่งเรื่องนี้นี่นะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทำความรู้ทำความเข้าใจก่อนที่จะไปตัดสินใจใช้ พี่น้องก่อนครับ ในส่วนของประการต่อมาประเด็นคำถามก็ยังไม่หมดนะครับว่าถ้าเราจะ ใช้น้ำในปริมาณที่น้อยเนี่ยกับการไปส่งเสริมเร่งการพัฒนาคุณภาพของผล เรา ควรจะ จัดการอย่างไรหรือมีเทคนิคจัดการในการเพิ่ม ปริมาณน้ำที่มีอยู่ในระดับหนึ่งเนี่ยให้มี ประสิทธิภาพสูงขึ้นเป็นเรื่องดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเองนั้นก็อยากจะขออนุญาตนำเอาเรื่องราวจากพี่น้องเกษตรกรเอาจากประสบการณ์ และเอาจากการรวบรวมข้อมูลเนี่ยมาเป็นคำตอบในเชิงให้ข้อมูล คือเราไม่สามารถจะไปตัดสินใจแทนพี่น้องเกษตรกรได้ ท่านต้องการที่จะทำอะไรท่านก็จะต้องทำแต่จะทำเนี่ยมันต้องมีข้อดีข้อเสียที่เราจะต้องเข้าไปทำความเรียนรู้กันก่อน ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าพืชแต่ละชนิดเขามีระบบรากที่มีความต้องการน้ำที่แตกต่างกัน อย่างกรณีที่เราจะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องของทุเรียนอย่างเดียว แต่ก็แสดงแสดงให้เห็นว่าในส่วนของมังคุดและในส่วนของเงาะในส่วนของลองกองเขาเป็นพืชที่มีระบบรากลึกคำว่ารากลึกนั้นหมายความว่าการให้น้ำเนี่ยจะต้องซึมลึกลงไปประมาณถึงแปดสิบเซน นั่นคือกรณีคำว่าระบบรากลึกส่วนทุเรียนในระบบรากตื้นเขาจะมีรากที่ต้องการ ผลจากการให้ปัจจัยถ้าว่าน้ำหรือปัจจัยในเรื่องของธาตุอาหารเนี่ยจะมีระบบรากตื้นคือมีความลึกแค่ประมาณแปดนิ้ว ดังนั้นรากเหล่านี้จะเป็นรากที่มีประสิทธิภาพซึ่งในระบบของการให้น้ำจึงแตกต่างกันและพืชที่มีระบบรากลึกจะต้องให้น้ำมากเพื่อให้ซึมลึก ส่วนพืชที่มีระบบรากตื้นเราก็ให้น้อยแต่ถี่ นี่คือความหมายในส่วนหนึ่ง ประการต่อมาหลังจากที่พี่น้องเกษตรกรได้เจอปัญหาในเรื่องของปริมาณน้ำต้นทุนที่เราจะไม่เพียงพอละ เราก็จะเปลี่ยนระบบ การเปลี่ยนระบบเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่หนึ่งคือนำน้ำส่วนที่มีเนี่ยไปให้กับทุเรียนที่ให้ผลผลิต ในส่วนที่สองก็คือ ในต้นที่ไม่ได้ให้ผลผลิตเราก็จะลดปริมาณการให้น้ำลงซึ่งเรื่องนี้ท่านคิดได้ถูกต้องแน่นอนครับเพราะเรามีน้ำในปริมาณที่จำกัดก็เหมือนกับลำไยนะครับมีลำไยทำสารได้เท่าไหร่ก็ทำได้แค่นั้น นี่คือประเด็นที่ ต้องตอบว่าเป็นแนวคิดที่ถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกันแล้วก็จะเป็นคำถามว่าแล้วในระดับที่ถือว่าเพียงพอ มันอยู่ในระดับไหนมันตอบไม่ได้เลยนะครับเรื่องนี้แม้แต่บรรดาครูบาอาจารย์นักวิชาการที่มาออกแสดงตัวเลขเนี่ยมันก็คือตัวเลข ตัวเลขเหล่านั้นถูกต้องหรือไม่ถูกต้องครับแต่อาจจะใช้ไม่ได้กับในทุกพื้นที่หรือในทุกส่วน แต่ก็เป็นหลักทางวิชาการเป็นหลักทางวิทยาศาสตร์ที่จะให้เรานั้นเข้าไปสู่หลักในการคำนวณได้ เอาถ้าอย่างนี้แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะพี่น้องเกษตรกรครับ ผมก็ต้องนำเรียนว่า คำตอบเราลองนึกถึงครับในอดีต ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้มีความรู้ผู้มีประสบการณ์เขามีเครื่องมือเหล่านี้ไหมไม่มีครับ และเขาอาศัยอะไรล่ะเป็นตัวชี้วัด นั่นก็คือพฤติกรรมการเจริญเติบโตภาษาใบภาษาดอกภาษาผลที่ผมได้เรียนมาตลอด เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับอาจจะมองว่าเออหมอทุเรียนนี่โบราณจริงๆนะครับเป็นยุคเจนอีกยุคหนึ่งที่เป็นเรื่องล้าหลังไม่เป็นวิทยาศาสตร์ แต่นี่แหละครับคือหลักสำคัญของสิ่งมีชีวิตที่จะเป็นหลักที่เป็นคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรก็ได้ก็ลองฟังดู เพราะฉะนั้นในส่วนของมุมมองที่เป็นคำถาม และต้องเข้าใจก็คือ แล้วเราจะให้น้ำอย่างไรเราจะรู้อย่างไรว่าจึงจะให้น้ำพอดี ส่วนต่อมาไม่ใช่แค่นี้นะครับ ท่านคิดคำนวณแล้วในระดับปริมาณน้ำที่ท่านมีอยู่เนี่ย ท่านคิดว่าไม่พอแน่นอน อันนี้ ก็แสดงว่าเป็นความรอบคอบ จึงอยากจะเปลี่ยนระบบ น้ำ เปลี่ยนระบบหัวน้ำเพราะว่าในโลกของปัจจุบันในสื่อโซเชียลเนี่ยแสดงถึงคุณสมบัติในด้านดีทุกอย่างครับหัวน้ำดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ก็ว่ากันไป แต่ สิ่งหนึ่งที่ท่านพอจะทราบแล้วก็ในรายการเราเองก็เคยนำเสนอแล้วว่า ในตำราพิชัยสงครามเนี่ยเขาจะไม่เปลี่ยนแม่ทัพกลางศึก ในขณะเดียวกันณเวลานี้ คำถามที่ท่านถาม ก็คือ เราจะเปลี่ยนระบบน้ำดีไหม ผมก็คงตอบได้ในตำราเดียวกันครับว่ามันไม่น่าจะควรใช้หรือไม่น่าจะควรเปลี่ยน เพราะอะไร เพราะว่าในส่วนของพฤติกรรมของทุเรียนเนี่ยเขาเจริญเติบโตมาตลอดทั้งปีจนกระทั่งออกดอกและก็ติดผลแล้วในเวลานี้เขาเคยได้รับน้ำอย่างไรเขาควรจะได้รับน้ำอย่างนั้น มันเป็นเหตุผลสำคัญตรงนี้ เพราะฉะนั้น เราก็พอจะสรุปได้ว่า ในลักษณะของหัวใจน้ำเนี่ยมีความแตกต่างกันเป็นประเด็นหลักสำคัญหัวเดิมน้ำหยาบ อยู่ในพื้นที่จำนวนหนึ่งเดิมซึ่งรากเขาก็มาอาศัยเคลื่อนตัว คือท่านจำคำสอนหรือคำ กล่าวของท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนากุลนะครับ ท่านบอกว่า น้ำมีตรงไหนอาหารมีตรงไหนรากมันก็จะพุ่งไปตรงนั้น นั่นคือหลักสำคัญ เพื่อการดำรงชีวิต แต่ถ้าเราไปเปลี่ยนระบบน้ำ กลายเป็นว่าพื้นที่ที่เคยได้รับน้ำอาจจะได้รับน้ำมากไปหรือน้อยไปหรืออาจจะไม่ได้รับเลยแต่น้ำเหล่านั้นกลายเป็นไปในจุดพื้นที่ที่ไม่มีราก เมื่อเป็นเช่นนี้ระบบการเจริญเติบโตจะผิดปกติทันที ก็เป็นเรื่องราวเรื่องหนึ่งด้วยเหตุผลนะครับทาง เทคนิคคืออาหารอยู่ตรงไหนรากอยู่ตรงไหนคือน้ำเนี่ยเป็นตัวละลายธาตุอาหาร ธาตุอาหารแตกตัวรากเขาก็จะเดินเคลื่อนตัวมาเพื่อดูดซับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเปลี่ยนระบบ เราก็อาจจะเจอปัญหาตรงนี้ว่าน้ำไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีระบบรากก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่นี่คือเหตุผลที่หนึ่ง ในเหตุผลที่สองพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจครับว่าทำไมผมจะย้ำตลอดว่าพื้นที่ที่มีรากน้ำต้องหยาบน้ำต้องมีน้ำหนักน้ำต้องตกไปในพื้นที่เป้าหมาย ก็ด้วยเหตุผลเดียวครับว่า ถ้าน้ำไม่มีน้ำหนัก น้ำเหล่านั้น จะกระจายสูญเสียไป เคยมีงานศึกษาเรื่องนี้ที่ผมทำเอง แล้วก็นำเรียนว่า ในส่วนของระบบน้ำที่เป็นขนาดเล็กประหยัดแรงงานให้ทีหนึ่งได้เป็นร้อยๆต้นให้ทีหนึ่งประมาณสองชั่วโมง แล้วก็ได้ประโยชน์คือมีน้ำเยอะทีเดียว แต่พี่น้องเกษตรกรลองไปสังเกตดูครับว่าเมื่อท่านขุดลงไปในพื้นดินในตำแหน่งนั้นเรากลับพบว่าน้ำเหล่านั้นลงไปในพื้นดินแค่ไม่ถึงหนึ่งนิ้ว จากความต้องการแปดนิ้วก็เหลือแค่สองนิ้ว โดยประมาณ ไอ้ส่วนที่เหลือด้านล่างกลับไม่ได้รับน้ำทั้งๆที่เราให้น้ำในปริมาณที่มาก เหตุผลสำคัญนะครับ ลองไปสังเกตดู ถ้าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่โล่ง ลม ลมกระแสลมละอองน้ำเนี่ยจะปลิวออกนอกพื้นที่ที่เป็นระบบรากไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคืออัตราน้ำที่ไม่ได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่เป้าหมายถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประการที่สอง จากการร้อนความร้อนความแห้งแล้งแค่เขาตกไปที่ผิวแล้วแดดแผดเผาเขาก็จะหายไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอัตราของน้ำที่ได้รับจริงๆคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปอยู่ที่รากแค่เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงทำให้น้ำที่แทนจะลึกลงไปได้ด้านล่าง แปด นิ้วกลับเหลือแค่ประมาณ สอง นิ้วในความลึกก็คือน้ำไม่พอนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟัง แต่ถ้า เรามีเหตุผลมีความจำเป็น ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนหรือเราต้องการจะใช้อันเนื่องมาจากเรามีข้อจำกัดเรื่องของปริมาณน้ำของแรงงาน ก็ต้องมีคำแนะนำในข้อจำกัดตรงนี้ว่าท่านจะต้องให้น้ำเพื่อที่จะให้น้ำเหล่านั้นตกลงไปในพื้นที่เป้าหมายได้มากที่สุด ก็คือช่วงที่อากาศเย็นช่วงที่ไม่มีกระแสลมช่วงที่ไม่มีความร้อนความแห้งแล้ง เช่นช่วงเย็นนะครับ ถ้าเช้าเราให้ ก็ยังพอแต่ถ้าเราสายเราให้บ่ายมันก็โดนเผาหมด เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนได้ทำได้แต่ท่านจะต้องเป็นผู้ติดตามและตรวจสอบในข้อมูลตรงนี้ผมแนะนำว่า ทำได้ครับ ประการที่หนึ่งคือทำในต้นที่ไม่ให้ผลผลิตถ้าเราจะเปลี่ยน ประการที่สองให้ในช่วงที่ ภาวะอากาศ ไม่เป็นส่วนที่ไปทำลายในระบบของปริมาณน้ำ ที่สำคัญที่สุดคือกระแสลม พี่น้องเกษตรกรลองไปสังเกตครับในช่วงที่เราให้น้ำเนี่ย เราจะเห็นละอองน้ำซึ่งไม่มีน้ำหนักปลิวไปกับอากาศปลิวไปกับกระแสลมแล้วก็ถูกแดดแผดเผา เขาบอกว่า ในพื้นที่หนึ่งตารางเมตรเนี่ยในช่วงอากาศร้อนแห้งแล้งจะหายไปถึงสามลิตรท่านให้ไปสี่ลิตรมันหายไปสามลิตรมันก็จะเหลือลิตรเดียวนะครับอันนี้คือเรื่องที่เป็นความจริงก็ อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนได้ท่านก็จะต้องให้น้ำที่ ในช่วงจังหวะที่ไม่มีความสูญเสียกับในเรื่องของกระแสลมและความร้อนความแห้งแล้ง ส่วนท่านที่คิดจะไปปรับความชื้นในแปลงนั้นก็เลิกคิดได้เลยนะครับเพราะน้ำเราไม่มีอยู่แล้ว ประการต่อมาเป็นคำถามที่น่าสนใจทีเดียวว่าแล้วเราจะให้น้ำปริมาณไหน เราจะรู้ได้อย่างไรก็ในเมื่อเราเองนั้นอุปกรณ์เครื่องวัดอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เราก็ไม่มีนะครับพี่น้องเกษตรกรก็ ลองดูครับ ก็เมื่อก่อนมีไหมเมื่อก่อนก็ไม่มีนะครับที่เราทำสวนกันมาตลอด หลายท่านก็อาจเข้าใจว่าเอาทุกวันเนี่ยโลกมันเอียงด้วยภาวะของโลกร้อนมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นส่วนที่เราจะต้องมอง สาเหตุหลักการสำคัญเป็นภาวะของการเปลี่ยนแปลงของภาวะโลกร้อนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นการสูญเสียน้ำก็มากขึ้น แต่ในส่วนของสิ่งที่เราไม่มีก็คืออุปกรณ์เครื่องมือ ที่เขาทำกันเนี่ยเป็นการหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่เราจะได้คำตอบเราก็เอาคำตอบเหล่านั้นมาประยุกต์ ประเด็นที่ผมเองนั้นกำลังจะยกตัวอย่างให้เห็นก็คืออย่างกรณีในเรื่องของเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยนะครับ พี่น้องเกษตรกรก็เห็นภาพว่าในระบบของการให้น้ำ เราให้น้ำน้อยที่สุด สู่เป้าหมายที่สำคัญที่สุดและเพียงพอต่อการเจริญเติบโตในระดับแต่ละระยะการเจริญเติบโตซึ่งในระยะนี้เนี่ยเป็นระยะของการพัฒนาผลของทุเรียน ช่วงดอกบานเราลดปริมาณน้ำได้แต่พอผลห้าสิบวันไปจนถึงเก้าสิบวันช่วงนี้เราลดน้ำไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าลดปริมาณน้ำนะครับขออภัย เราจะต้องให้ปริมาณเต็มที่จากเคยเว้นสามวันอาจจะต้องมาเป็นวันเว้นวันจากการให้ในระดับ ครึ่งชั่วโมงก็ต้องเป็นหนึ่งชั่วโมงเพราะอะไรเพราะเป็นช่วงระยะของการเร่งการเจริญเติบโตของผล ดังนั้นในปริมาณน้ำที่มีจำกัดเนี่ยเราก็จะนำมาให้กับในส่วนของ ทุเรียนในระยะเร่งการเจริญเติบโต ทีนี้ประเด็นก็จะตอบคำถามว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าน้ำที่เราให้นั้นเพียงพอ พี่น้องเกษตรกรครับในเมื่อเราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องมือไม่มีเครื่องวัด ไอ้เครื่องวัดนั้น ผมอธิบายอย่างนี้ว่า ปัจจุบันเครื่องวัดมันก็คือวัดความชื้นในดิน วัดความชื้นในอากาศ สิ่งที่เป็นคำตอบคือวัดปริมาณน้ำในต้นครับ ผมให้ความสำคัญเรื่องนี้มากในเมื่อเราไม่มีแต่เราก็ไม่ได้อับจนปัญญาของเรานะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะนำเรียนคือภาษาใบ ท่านไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรทั้งหมดเลยแต่ท่านสามารถที่จะบอกได้ว่า ปริมาณน้ำที่เราให้เนี่ยเพียงพอหรือไม่ แล้วก็ในส่วนของถ้าเราจะลดปริมาณ เราลองลดได้อย่างไร คำตอบก็คือท่านก็เป็นผู้ที่ไปคุยกับทุเรียนในภาษาใบแล้วก็ภาษาผล คำว่าภาษาใบ ใบเขียวใบสดใส ใบสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ เวลาแห่งการศึกษาก็คือช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าบวกลบ ในระยะของการส่งเสริมการออกดอกผมก็ย้ำว่าวันนี้ใบสลดพรุ่งนี้ให้น้ำ เคยให้เท่าไหร่ก็ลดลงมาครึ่งหนึ่ง อันนั้นคือเรื่องปกติตั้งแต่ดอกบานก่อนดอกบานหลังดอกบานอะไรก็ตามครับแต่มาถึงวันนี้เนี่ย ทุเรียนอยู่ในระยะของการเป็นผลอ่อนเป็นหางแย้เป็นผลอ่อน เราก็ยังรักษาระดับตรงนี้ต่อไป แต่หลังจากนี้ไปสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงคือ การบริหารจัดการน้ำในทุเรียนเราจะต้องไม่ให้ทุเรียนเกิดอาการใบสลดในช่วง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง เราก็ทำอย่างไรล่ะเราก็จดบันทึกครับวันนี้วันที่หนึ่งหลังจากให้น้ำวันที่สองวันที่สาม ทุเรียนเรา ไม่มีอาการใบสลดเลย แสดงว่าปริมาณน้ำที่เราให้นั้นยังเพียงพอต่อการเจริญเติบโตแล้วพอถึงวันที่สี่ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงใบสลด เมื่อเป็นเหตุการณ์เช่นนี้เป็นคำตอบให้รู้แล้วว่า น้ำที่เราให้ในปริมาณที่ให้เนี่ยเขาอยู่ได้แค่สามวัน ดังนั้น พี่น้องเกษตรกรที่เป็นผู้ที่จะจัดการในเรื่องของการส่งเสริมการเจริญเติบโตของผล แทนที่เราจะเว้นน้ำสามวันให้วันที่สี่เราจะทำเช่นนั้นไม่ได้ คือในช่วงดอกบานทำได้แต่ในช่วงเร่งออกดอกทำได้ แต่วันนี้เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนมาเป็นให้น้ำในวันที่สาม นี่คือสิ่งที่เราตอบได้ชัดเจนแล้วก็ไม่ต้องไปคำนวณอะไรเลย ให้น้ำเท่าเดิมเพียงแต่ถอยวันให้เร็วขึ้นมาเพื่อไม่ให้ใบสลด เพราะถ้าหากว่าวันนี้ใบสลด พรุ่งนี้เราไม่ให้น้ำมันจะเป็นการเครียดในระดับถาวรถ้าเราไปให้น้ำมากจะถ่ายใบใน ใบในจะถ่ายหลุดร่วงเพื่อการปรับสมดุลเพราะฉะนั้นเราก็ปรับวันถอยเข้ามาในปริมาณน้ำที่เท่าเดิมนี่คือส่วนที่หนึ่ง ที่เราจะใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพส่วนที่สองเราทราบดีว่าอัตราการสูญเสียน้ำเนี่ยมันมีสามส่วนส่วนที่หนึ่งมันระเหยจากกระบวนการคายน้ำของพืชเราไปหยุดไม่ได้เพราะมันเป็นปัจจัยจากสภาพดินฟ้าอากาศ แต่ส่วนที่สองคือ การสูญเสียจากบริเวณโคนต้น ซึ่งเป็นตำแหน่งรากตรงนี้ถ้าเราสามารถจะหาวัสดุมาพรางมาคลุมมาช่วย เพื่อที่จะลดการสูญเสียจากวันละสามลิตรหรือสามลิตรครึ่งถึงสี่ลิตรให้เหลือครึ่งหนึ่งก็คือสองลิตรสองลิตรครึ่ง เท่ากับว่าน้ำจะมีเหลืออยู่ในดินมากสาระของเรายังไม่หมดนะครับฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา ห้าร้อยถึงแปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวันเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะหาซื้อกันได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านเราฟังสาระกันต่อเลยครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่านสวัสดีครับ